เริ่มเรื่องที่ชะอวดการพิมพ์ที่รอดจากการโดนน้ำท่วมมาหลายครั้งเพราะเจ้าของมีตังค์ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เปรียบตัวพี่เป็นเช่นขอนไม้แต่ทำไมขอนไม้หล่อจังแต่ก็ยังหาไม้มีแฟนสักคน
จะไปไหนแต่เช้าล่ะลูก
ต้องไปหลีหญิงที่แบงค์ตามหน้าที่นะครับแม่เป็นเรื่องธรรมดา คนหล่อต้องขี้หลีครับ เปรียบกับพี่เป็นเช่นขอนไม้แต่ทำไมขอนไม้หล่อจังแต่ก็ยังหาไม้มีแฟนสักคน วันนี้สุดหล่อขอเอาป้ายแดงไปนะครับแม่ครับ
โอ้ ฮาโรยมีลูกหล่อเหมือนขอนไม้ทำใจลำบากจริงๆนะเรา
ซิ่งก่อนนะครับแม่สองล้อป้ายแดงไอ้สี่ล้อไม่รู้ของใคร
<laughs> เล่นมุกนี้หน้าด้านอย่างเดียวไม่พอต้องบ้าด้วยนุ
สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ Love Banking กู้หัวใจไปรักเธอให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาชะอวดที่รอดจากการโดนน้ำท่วมเพราะมีตังค์ อันนี้จริงครับเพราะเป็นธนาคารตังค์ชาวบ้านเยอะเลยครับ
อือหือเยอะเหลือเกิน
ยังไงเหรอครับ
ไม่ทราบว่าหัวคุณเป็นยังไงเฉนยนี่ถึงได้มีสภาพเช่นนี้
พอดีซิ่งมาจนถึงที่นี่หัวจึงเป็นเช่นนี้ลุงรังเป็นสังขตังอย่างที่เห็น
ไม่ทราบว่าคุณจิ๋วตั้งใจจะมากู้เงินของเราเท่าไหร่ดีครับ
คือช่วงนี้อยากสร้างโรงแรม5 ดาวขอกู้สัก700ได้ไหมครับ
โรงแรมปะเมืองดิ700
เงยตั้งใจมากวนตีนนะครับ
สนใจเหรือตีนผมก็ว่างนะครับ
อุ้ยโอ้ผมดกปลกหน้าหน้าตาน่ารักพนักงานใหม่ใครเนี่ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยสวยถูกใจชายขอนไม้ช่างอ่อนหวานน่ารักอยากหลีซะเหลือเกินเงยตามภาษาชายขอนไม้
เดือคนไม่เพียงหรอกคนเกี่ยว น้องคนนี้ชื่อเหนียง
เหนียง
เป็นพนักงานดีเด่นเลยมารยาทงดงามบริการสวดยอดเลย
สวยยอดเลย
ถ้ากู้700กลับไปกู้ยายแมนข้างบ้านดีไหม
อุ้ยยายแมนมาเอง
ถ้ากวนโอ้ยอย่างนี้ชักมีดมาแทงกันเลยดีกว่า
โยถึงกับชักมีดแทงกันเลยพนักงานธนาคารพกมีดด้วยเหรอพี่
ถ้าเขาแทงมาเองก็ใช้มีดส่วนตัวแทงสิ
ให้แทงสวนเลย
<laughs> ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบครับ
<laughs> ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่เป็นพ่อสื่อให้
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวขอนไม้กลับไปรับมีดก่อนนะครับ ย่ายิ้มให้ด้วย ย่ารู้ไหมว่าหลานย่าน่ะ กำลังมีความรักอะครับ
อยากกินข้าวแล้ว
อุ้ย
ขอบใจนะที่เป็นห่วงย่าหลานรัก
ไม่ได้พูดเลยกินข้าวเงี้ยวลืมไปว่าย่าหูตึง
เกี่ยวเข้ามาเลยนะพี่เกริ่นกับหนิงไว้แล้วมาทำความรู้จักกันซะ
ได้ครับพี่แต่พี่อย่าบอกใครนะว่าผมชอบหนิงอายเขา
เชื่อพี่พี่เก็บความลับเก่งไม่มีใครรู้
ขอบคุณครับพี่
คุณกิวคะ ชอบหนิงเหรอคะ
เย้ เก็บความลับเก่ง
ได้ข่าวว่าชอบหนิงเหรอคะ
ตายแล้วกู
ได้ข่าวว่า
ชอบหนิงเหรอคะ
รู้หมดทั้งธนาคารเลย
ได้ข่าวว่าคุณกิ๋วชอบหนิงเหรอ
โอ้ ทุกคนเลย
ชอบหนิงเหรอคะ
โอ้ไหนไอ้ผู้จัดการมึงบอกไม่บอกใครไง
ชอบหนิงเหรอคะ พ่อคะคุณอาคนนี้ชอบพี่หนิง
โอ
คุณอาคนนี้ชอบพี่หนิง
้ กูอยากฆ่าไอ้ผู้จัดการ <laughs> แม่งบอกทุกคนเลย
กูเป็นคนเก็บความลับเก่ง <laughs> บอกกระทั่งพันโลง <laughs> บอกคนนี้อีกคนดีไหม อ้าวโอ้โหเจ้าตัวเองน้องหนิงจ้ะ
ว่าไงพี่
กิ๋วคนที่บอกว่าชอบหนูน่ะมาโน่นแล้วหล่อหล่อมากๆจริงหล่ออย่างกับโดมโดมเป็นลำๆหันไปมองสิอยู่ตรงหน้าแล้ว
จริงเหรอ ไหนขอดูหน้าโดมเป็นลำๆหน่อย
ดำปกรณ์ลมโดมปกรณ์ลำชิดซ้ายเหมือนเจมส์จีมากกว่าครับดูตรงหูสิเหมือนไหมครับกึ๋ยไอ้ยะ สงสัยหนิงจะช็อกในเสน่ห์ของผมเสน่ห์สาวสลบโอ้โห แน่แล้วหนิงเป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้คนหล่อครับ
หล่อซะพนักงานกูสลบคาที่เลยโอ้ยหนิงตื่นตื่นตื่นหนิงโอ้ย
ต้องบอกว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอและได้คุยกันนะครับหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราก็ไปได้ด้วยดีคุยกันทุกวันขำกันทุกวันแทบจะบ้าเลยครับ แล้วจนถึงวันหนึ่งผมเลยตั้งใจแล้วว่าจะชวนเธอไปทำอะไรกันดีวะหนิง พี่ว่าเราคบกันมานานแล้ววันนี้เราควรจะไปกินข้าวกันดีไหม วันนี้พี่ตั้งใจมากหวีผมมาเรียบแปร่เลยไปกินข้าวกันนะอี หุบยิ้มกระทันหันไม่หิวเหรอไม่ไปเหรอ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หนิง
เอาอยู่ที่ใคร
ต้องไปขอแม่กับลุงหนิงเองนะรู้ไหม
โอ้ได้สิแล้วเข้าหาผู้ใหญ่พี่สบายอยู่แล้วไม่เคยกลัวผู้ใหญ่ใครเห็นใครรักพี่มีหน้าเมตตามหาสงสารไม่เคยกลัวอยู่แล้วแต่ขออนุญาตกลืนน้ำลายก่อน ทำไมรู้สึกสยองขวัญวันพุธแบบนี้วะ วันไหนไม่ได้ฆ่าคนกินข้าวไม่ได้ ทำไมลุงดุจัง ไม่ฆ่าคนกินข้าวไม่ได้โอ้
จะรอดไหมเนี่ยพี่กิ๋ว
สงสัยพี่กิ๋วดวงกิ่วแน่วันนี้อะไร
ลุง ฉันว่าไอ้หลานคนนี้คงกลัวหน้าลุงนะอย่าทำหน้าโหดนักสิ
แม่แน่ใจเหรอว่ามันกลัวฉันเนี่ย แม่แน่ใจนะมันกลัวฉันไม่ได้กลัวของที่แม่ถืออยู่ในมือนั่นจ้องมันอยู่เย้ มันกลัวปืนใช่ฮะ ได้ แค่คำว่าได้มันจะฆ่ากูแล้วจะพาหลานฉันไปกินข้าวไม่มีปัญหาแต่ฉันมีข้อแม้รับได้ไหม ได้ไม่มีปัญหากี่ข้อก็รับได้ครับ รับได้ทุกข้ออยู่แล้ว
พี่กิ๋วเป็นครั้งแรกที่มากินข้าวกับหนิงไม่มีความสุขเหรอดูเครียดจัง
ไม่ให้พี่เครียดได้ยังไงกันเล่า เล่น ยกมาทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ กูจะหวานได้ไหมเนี่ยชะตาชีวิตกูเศร้าเหลือเกินมันยกมาทั้งโคตรเลย ชะตาชีวิตคู่กูอุปสรรคเยอะเหลือเกินบ้านก็ดุลุงก็ดุแม่ก็พกปืนตลอดมีแต่น้องสาวเนี่ยหน้าหวานหวาน ยิ้มก็สวยด้วยอนาคตน้องเมีย
ถ้าชอบพี่สาวหนูก็อย่าเครียดเลยพี่หนูมีอะไรจะบอก
ลายเหรอ
ชูชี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 
โอ้ชอบกินแกงฉู่ฉี่
จริงๆแล้วแม่ก็อยากจะบอกลูกนะว่าถ้าลูกชอบใครแม่ก็รักเหมือนกันแหละลูกเพราะฉะนั้นชอบใครก็ทำตามที่หัวใจเรียกร้องนะลูกแม่จะไม่พกปืนสักวัน <laughs> ฮิโฮฮิโฮ
บังเอิญหนูเป็นน้องสาวที่มีมารยาทก็เลยแอบฟังได้ยินมาก็เลยมาบอกพี่ไงพี่กิ๋ว
เฮ้ย
<laughs> มีกำลังใจขึ้นหรือยัง
อุ้ยแม่ไม่พกปืนหนึ่งวันฟันเลยเอ้ยไม่ใช่รักกันเลย <laughs> มีสิทธิ์แล้ว
แม่พูดอย่างนี้เขินจังเลย <laughs> วิเขินมากเขินฝุดฝุด ผีจูอ่อน หลอน
น้องตัวเองยังไม่ชินอีกเหรอ
ให้ผมรกปรกหน้า
มาก็แค่จะบอกว่าหนูอยากมีพี่เขยเร็วๆพี่จัดให้หนูได้แล้วนะจบปะ
จบ
พ่อครับ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปขอหนิงผมทนไม่ไหวแล้วครับพ่อความรักมันล้นมันทะลักออกมาแล้วครับพ่อครับเงี้ย
นี่อย่าเองพ่อมึงอยู่โน่น
โอ้ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆอุ้ยทำไมหน้าย่าคล้ายพ่อจังเลย
รู้ว่าสายตาสั้นทีหลังก็แวะท็อปเจริญก่อนนะลูก
โอ้ครับขอบคุณครับ <laughs> โปรโมทท็อปเจริญอีกหน่อยหนึ่งลืมไปว่าสายตาสั้น อ้าวพ่อจริงด้วยพูดกับย่ามาตั้งนาน
ถ้ารักใครแล้วมั่นใจว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่ ก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป พ่อจะกด ATM มาขอให้ลุย
ลุยลุยด้วย
ถุย
ถุยอะไรย่า กำลังใจเพียบอย่างนี้เป็นไงเป็นกัน ลุย นี่พ่อกด ATM มาให้ไปซื้อแหวนเลย นี่แหวน ATM <laughs> หนิงพรุ่งนี้มาเจอพี่ที่เดิมนะ พี่มีอะไรจะบอกอ่ะ หนิงครับคือแต่งงานกับพี่ได้ไหมครับอุ้ยไม่เท่เอาใหม่ดีกว่า darling พี่รัก darling แต่งงานกับพี่นะ darling เลยเดี๋ยวเธอให้ไปแต่งกับลิงไม่เอาไม่เอาไม่ดีหนิงแต่งงานกันนะแค่นี้แหละสั้นๆได้ใจความไม่ยากเลย
พูดอะไรคนเดียวอ่ะ
<laughs> อุ้ย เย้ยมาเมื่อไหร่เนี่ย
พี่กิ๋วพูดอะไรคนเดียวคะ
เปล่าคุยกับผีบ้านผีเรือนอยู่นะไม่มีอะไรไม่มีอะไร สังเกตดีๆวันนี้ผมพี่เรียบแปร่เลยหวีมาอย่างดี
ทุกเช้าที่ตื่นมา
หนิง
ฮัมเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบ
จริงๆแล้วเราก็คบกันมานานแล้วนะ พี่ดีใจนะที่มีหนิงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่
สักที เธอมาช่วยเติมคำร้อง
และพี่ก็มั่นใจด้วยว่า
ลงไปในท่วงทำนอง
หนิงเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับพี่
จนเกิดเพลงนี
ขอบคุณที่ดูแลกั้นมาตลอดอะสังเกตไหมผมพี่เรียบมากเลยวันนี้ ผมพี่เรียบเรียบ พี่อยากจะบอกกับหนิงว่าหนิงจ้า แต่งงานกันนะ ด้วยแหวนเพชรวงนี้แหวนเพชรของพี่จากใจชอบแหวนเพชรไหมจ๊ะ <laughs> แหวนพระโอ้ไม่ใช่แหวนเพชรตายโหงแล้วนึกว่าแหวนเพชรเศษเหล็กที่ไหนวะเนี่ยแหวนเพชรอยู่ไหนแหวนเพชรอยู่ไหนตกอยู่ที่ไหนตกอยู่ไหนแหวนเพชรแหวนเพชรกู เจอแล้วแหวนเพชรอยู่นี่ไงแหวนเพชรสำหรับหนิงจากใจจริงของพี่ <laughs> เฮ้ย
หยิบอันเดิมมา
เงี้ยวอันเดิมแล้วแหวนเพชรอยู่ไหนใครฉกไปอ้าวหนิง ฉกไปเมื่อไหร่อะ
ดีนะที่หนิงเก็บได้ไม่งั้นหมาฆ่าไปกินแล้ว
โอ้ยถ้าหมากินแหวนเพชรพี่จะเด็ดชีวิตมัน
อะ คืน
คือพี่คงไม่เอาคืนหรอกนะเพราะแหวนวงนี้ได้อยู่กับคนที่ใช่แล้วหนิงเก็บมันไว้เถอะนะ แล้วแต่งงานกับพี่นะหนิง นะ ถ้ายิ้มอย่างเงี้ยแจกการ์ดได้เลย ผมเชื่อเสมอว่าไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบแต่คุณค่าของคนคนนั้นคงจะอยู่ที่ว่าเธอจะมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไปหรือไม่ และวันนี้ผมได้เจอส่วนที่ขาดหายไปแล้วล่ะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสมหวังในชีวิตรักเหมือนเราทั้งสองคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีให้เราในวันนี้ขอบคุณมากครับ อ๋อภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง จริงบ้างไม่จริงบ้างตามความเหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะทุกเรื่องปรุงแต่งมาเพื่อความสนุก ยกเว้นเรื่องเดียว เรื่องที่ผมรักหนิง อันนี้จริงสุดหัวใจเลยล่ะครับ